รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับแน่
ับ
ะ
นอนพบกับเราสี่คนกับวาไรตี้
ซอน
แซ่บ
แซ่บ
ในรายการ
ปากว่า
ปากว่า เดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหน
ในช่วงอ้นงานบวช
อ่อนรถไป
ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรกับงานบวช
ไม่ใช่ อ้นพ่นไฟ
นี่ยังมีช่วงนี้อยู่เลยเหรอเนี่ย
มีอะไร
ใช่อ้นพ่นไฟเนี่ย
พี่
น้องอ้นเขาน้องอ้นว่ะ
น้องอ้น
ในช่วงอ้นพ่นไฟอ่ะ
ไอที่ลีลาเราลีลาวดีนี้คือคิดไม่ออกใช่ไหม
คิดออกช่วงอ้นพ่นไฟอ้นจะพาไปดูหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง้ที่มีจริงแต่อยู่ที่เขาดิน
โอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เขาดิ้นมีแต่สัตว์
พี่จะเชื่อ
อะไรวะ
ก็บอกแล้วว่าไม่ควรมีช่วงของตัวเองพอพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อ แต่มันมีจริงๆนะแกง
สตอ สตอบะหรี่
คนดูเชื่อเปล่า
แต่มันมีจริงๆนะแกง
คุณผู้ชมคนดูเชื่อเชื่อเปล่า
มันอยู่ที่เขาดินตรงข้ามกับโรงเรียนของดีเจอาร์ตไงโรงเรียนโรงเรียนเก่าของดีเจอาร์ตอ่ะว่าชื่ออาวุธอ่ะอยู่ตรงนั้นเลยหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่
แล้วก็จะสแครชเองตัว
วันเลียวุฒ
สองเว้ย นี่เลยค่ะหลุมหลบภัยมีจริงๆค่ะมีจริงๆอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตหรือเขาดินเนี่ยแหละใกล้ๆเลยค่ะสำหรับคนกรุงเทพเนี่ยนะคะนอกจากจะมีสัตว์เยอะแยะมากมายให้ศึกษาเรียนรู้เพลิดเพลินเจริญปัญญาแล้วยังมีหลุมหลบภัยสมัยสงครามโลกครั้งที่สองข้างในจุได้ประมาณหกสิบคนเดินลงไปเนี่ยนะจะเป็นห้องกว้างมีหุ่นจำลองคนเข้ามาหลบภัยด้วยนะอย่าตกใจนะคะเพราะนั่นเป็นหุ่นถึงจะไปคนเดียวก็ไม่เหงาเพราะว่ามีหุ่นเป็นเพื่อน ทักทายพวกเขาได้ค่ะนี่เจ๊เจ๊เฮียเฮียทักได้เลยใครสนใจอยากไปดูนะคะไปสัมผัสบรรยากาศกลิ่นอายของการหลบภัยได้เลยไปที่เขาดินได้เลยค่ะ
เจ๊ให้ผ่านไหมเนี่ยอย่างนี้ผ่านไหมเนี่ย
เอ๊ ไม่ได้แต่งเรื่องด้วย
ผ่าน
เฮ้ยมันเหมือนเดจาวูอ่ะมันเคยหลบอยู่ในหลุมนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็โดนระเบิดตาย
อยู่คนละหลุมหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีคนตายในหลุม
มีจริงๆมีจริงๆบอกแล้ว
จริงๆด้วยอ่ะ นี่ถ้ามีขนาดนี้มอบรางวัลให้
ขอบคุณค่ะ
นะ ถือว่าผ่าน
เอาแล้วถ้าไม่ผ่านแล้วแกจะไหวไหมไปถ่าย
เออแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหวเออไม่ไหวเหมือนกัน
ใหม่อ่ะ แกไหวปะล่ะ
แล้วกางร่มทำไมไอ้ที่ไม่ผ่านคือแกกางร่มนี่แหละ
ไม่ไหวไม่ไหวไหว
เออ
นี่กังมีสาเหตุเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนจะมาวันนี้
อะไร
บ้าแกเป็นแกเป็นญาติกรมอุตุนิยมวิทยาเหรอ
จริงๆเดี๋ยวฝน ผมดูเช็คมาเลยว่าวันนี้ได้เจอฝนแน่
แกมั่นใจในกรมอุตุ
อะไร
อีลง
เอ้าฝนจริงก็ฝนอยู่นี่ไง
เฮ้ยงั้นก็เลิกได้แล้วพอเจอฝนก็หุบร่มได้แล้ว
ขอวันวันนี้มาวันเริ่มสวยเริ่มสวย
เดี๋ยวหัวล้านกันพอดี
มีนางเอกมาอีกแล้วอ่ะอีโบก็ต้องเรียบร้อยอีกแล้วสิ
โอ้โห คนโบราณคนโบราณ ใกล้นะไปนั่งไกลๆเลยไป
สวัสดีน้องน้ำฝ
สวัสดี
น
สวัสดีค่
น้องฝนฮะ
สวัสดี
ะ
แปลกสอนพวกเราแปลกสอน
ครับ
ยาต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 า
แต่แต่แต่
โอ้โหโอ้โหตาตา
แต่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 
โอ้โห
แต่
ขาจะถึงไหล่ผู้จัดเลยนะ
รังเกียจอะไรฝนพูด
ไม่เรื่องเกียร์อยากนั่งที่นุ่มๆฝน
เอ อ
ค่
ฝนก็ไม่ได้คิดจะช่วยอะไรเลยใช่เปล่าหรือว่ายังไง
ฝนให้เกียรติรายการพี่มากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฝนรู้ไหมขอบคุณไปถึงคุณแม่ฝนด้วยนะ
ยินดีนะคะ ค่ะ
ทำไม
ที่ยอมมารายการนี้เพราะฝนรู้ไหม
ค่ะ
ว่าแขกที่มาหลังๆอ่ะอยู่ไม่ค่อยถึงเบรกสองเลยอ่ะ
เดี๋ยว
เรียกว่า
คือฝนนะก่อนจะมาฝนก็ลองไปเปิดแบบ YouTube search หาดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้
ฮะ
เออฝนว่าไงอ่ะ
ยแล้วฝนก็แบบเห็นอันนึงขึ้นมาว่าแบบเป็นรายการที่แบบเอ๊ะมาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่ะอุ้ยแต่ละ
รายการสิบแปด
แขกแข
จริงว่า
บวกอย่างเงี้ย
กรับเชิญชอบบอกว่าแบบมานี่คิดถูกหรือเปล่าที่มาอะไรแบบเนี้ย
เออแต่ก็ได้ปรึกษากับคุณแม่แล้วใช่ไหมว่ามาเนาะ
มามาเขาพี่ๆน่ารัก
อืม จะบอกว่านอกจากฝนเนี่ยเป็นนักแสดงแล้วยังทำ
ครับ
ค่ะ
ธุรกิจด้วย
ค่ะ
โห
อืมธุรกิจนั้นคืออะไรครับฝน
ใช่ใช่ ก็เปิดร้านกาแฟค่ะชื่อว่าร้านนัตตลิ่งชันนะคะอยู่ตรงทางเข้าตลาดน้ำตลิ่งชัน
ทำไมอยู่ดีๆถึง
นะคะ
น้ำตลิ่งชัน
อยากเปิดร้านกาแฟ
ก็คือก่อนหน้านี้ฝนทำคุกกี้คุณแม่แหละคุณแม่เป็นคนทำ
อ่าอ่า
อืม
ชื่อ Big Nut Cookie อะค่ะก็เป็นคุกกี้ที่เหมือนแบบคุกกี้อัลมอนด์มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ครับ
อืม
อะไรแบบเนี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็น่าจะมีร้านกาแฟเล็กๆสักร้านหนึ่งที่แบบเวลาลูกค้าจะอยากทานคุกกี้อยากทานกาแฟก็สามารถไปได้
อืม
อ๋อเข้ากันด
อะไรอย่างเงี้ย
อื
ี
ใช่เพราะปกติอะค่ะคุกกี้คือฝนจะแบบทำเป็น
ม
homemade
อ๋อ
ก็คือไม่ได้มีหน้าร้านแค่โทรสั่งอย่างเดียวแล้วเราก็ไปส่ง
ครับ
น้องฝนแล้วแล้วใครไปเรียนทำกาแฟล่ะ
ค่ะ คือฝนนะไม่ได้ทำคนเดียวฝนทำกับพี่จูอะค่ะพี่จูที่เป็นผู้จัดการฝนก็เป็นหุ้นส่วนด้วยอะไรเงี้ยแล้วฝนก็เหมือนแบบเอ่อคอยไปดูแลร้านแล้วก็คอยประชาสัมพันธ์อะไรเงี้ย
พี่จู อืม
ฮะ
ค่ะคนไปดูแล
นางน่ารักเนาะคอยประชาสัมพันธ์ดูใช้คำพูดสิ
มีทีมแบบ
ครับ
นางเอกมากเลยอ่ะถ้าเป็นเราพูดเราพูดว่าอะไร
ทีมแม่แม่นานาช่วย
เออก็คอยแพ้แวดที่ว่าให้คนไปกินนะนะโทษโทษโทษใช่ไหม
โอ้โห เดี๋ยว
นี่แล้วพูดว่า
เหมือนพูด
คอยประชาสัมพันธ์
เออ
เออ
โอ้ย
พูดไม่ได้เลยออกจากปากอันนี้ไม่ได้เลยคำว่าประชาสัมพันธ์นะ
น่าฟังน่าฟังผมมีเบรก
นอกจากคุกกี้อร่อยแล้วเนี่ยคือแบบภาพลักษณ์นี่ทุกอย่างดูเป็นสาวเรียบร้อยแต่ได้ข่าวว่าประวัติเธอไม่ใช่แบบนี้เลย
ครับผม อืม เอ้ยไม่ไม่มีทางเป็นไปไม่ได้เรียบร้อย
ทำไมเธอซนเหรอเธอซนเหรอ
ต่อยกับผู้ชายอ่ะ
ขนาดเนี้ย
ซนค่ะตอนเด็กๆซนมาก
ไหนต่อยโบให้ดูหน่อยดิต่อยโบให้ดู
อุ้ย
โอ้ต่อยเลยต่อยเลยต่อยโบต่อยโบ
ต่อยบอ
ตบก็ได้ตบก็ได้
ต่อยบอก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 
ตบเลย หลับตาหลับตา
ปรากฏหวดปึ๊ก
ต่อยบอก
หลับตา
ถ้าหลับตาเนี่ยไม่ใช่หมัดคนนี้แล้ว
เอามือไขว้หลังเอามือไขว้หลัง
หลับตา
ใครเอาเท้ามาเขียนอะ
เร็วๆล่ะ
ที่ฝนแบบว่าต่อยตอนนั้นนะมันมีเหตุผลเพราะว่าตอนเด็กๆอะฝนฟันเหยินมากค่ะ
อืม อืม
จริงเคยเห็นภาพอย่างนี้เลย
คือฟัน ใช่
อ๋อยัง
เดี๋ยว
เป็นแก้ว
ไม่สุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หน้าม้
คุณ
เกิ
า
น่าตุยตุยน่าตุยตุย
นไปเปล่า
จริงๆจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ต่อยไม่ใช่ต่อย
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
จริงๆเหยินสี่ซี่แบบออกมาเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่ประมาณฟันแท้เริ่มขึ้นนะคะปสามจนถึงแบบจนประมาณมปหกอะไรเงี้ยคือช่วงนั้นเป็นช่วง
อ๋อ ฟันแท้ขึ้นมีแต่ซี่ใหญ่ๆด้วย
ใช่ซี่ใหญ่แล้วก็เหยินมาก
จะยังไม่ได้ดัดเนาะ
คนเราสวยขนาดนี้ได้ไง
แล้วเพื่อนผู้ชายอะมาล้อว่าเรียกว่าไอเหยินก็เลยโกรธก็เลย
เหยิน
เหยินเสี่ยวเคย
ต่อย
ฮะ
ไม่ใช่
โกรธมาว่าแบบโดนจี้ใจดำอะไรแบบเนี้ย
โอ
ร้องไห้ไปเลย
้
โดน
นะเดี๋ยวนั้นนะ
ร้องร้องร้อง
ก็ไม่ได้ชกเพื่อนอย่างเดียวก็ชกคุณแม่เขาด้วยนะ
อ่า เนี่ยตอนตอนนี้สงสัยตอนนี้แล้ว
ชกคุณแม่ด้วยอ่ะ
ค่ะที่ชกคุณแม่เพราะว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆอะฝนอยู่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาและที่โรงเรียนอะเขาก็จะมีกิจกรรมประจำปีคือต่อยมวยคือให้ผู้ชายเป็นนักมวยมาแบบชกมวยนั่นแหละฝนก็เลยแบบอยากทำบ้างก็เอามาซ้อมที่บ้านซ้อมตรงหน้าคุณแม่แล้วมันก็พลาดไปโดน
ครับ แมนจังเลยอ่ะ
โดนคุณแม่
อ๋อ
โดนคุณแม่
ปุ๊บปั๊บรับโชคไปอย่างเงี้ย
โดนฟาดเลยค่ะ
มือเปล่าๆไม่มีนวมด้วยใช่ไหม
คุณแม่ว่าไงบ้าง
ไม่มีไม่มีค่ะ
แล้วแม่ตีคืนมะ
ตีสิคะ จะเหลือไหมอะ
คือจริงๆอ่ะเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่บ้านเนี่ยคือแม่ต่อยคืนแต่ว่าจะเล่าอย่างนั้นก็ไม่ได้เราขอภาพกล้องวงจรปิดในวันนั้นค่ะ
เดี๋ยว บุพการีบุพการี
ไม่มี
แล้วคุณแม่ต่อยเนี่ยฟันเข้าไปเลยอ่ะ
แม่
เดี๋ยวดีเลยล่ะเจอ
หายเลยอ่ะ แต่ดูดิสุดท้ายแล้วก็สวยพริ้งเป็นนางเอกหมดเวลายกนี้นะ
อ่า
อะไรอะไรอะไร
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
รวมทองหมดเวลานะฮะเบรกแรกค่ะ
โอ้หมดเร็วไง
ยังอยากถามอีกมากมายนะคะ
ต้องไปรอเบรกสองนะ ฮะ สองนะฮะ
รีบเหรอฮะวันนี้ไหนบอกไม่รีบแล้วไงฮะ
หมดเวลาฮะหมดเวลากินกาแฟฮะ
วันนี้ปากว่ามือถึงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเหมือนเช่นเคยค่ะ สอง มีนาคมนี้เตรียมพบกับโปรเจกต์บิ๊กบึ้มแห่งปี บี เค เค Clear Happy ได้ไม่ใช้ยา จากโครงการประชาสัมพันธ์การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกรุงเทพมหานคร ที่จะมาเชิญชวนมวลมหาประชาชนทุกท่าน เข้าร่วมชมงานแสดงภาพถ่ายเทคนิคพิเศษ ภายใต้คอนเซปต์ กรุงเทพมหานครแห่งความสุข ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร งานนี้ชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สร้างสรรค์กิจกรรมดีๆโดยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร
คนนี้เขาดูเรียบร้อยแต่ตัวจริงบูมาก
อืม
บูโอ้สิ
ค่ะ
เออาชอบมวยชอบอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืมคือ
ต่อยยามตบแม่บ้านเห็นอยู่ตามที่ต่างๆ
เดี๋ยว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 ไม่โหดกันมั่งไม่โหดกันมั่ง
ตายแล้ว
นั่นแหละแก
คือแบบละครที่แบบได้ได้ฝนได้รับเล่นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นละครบู๊คือ
อืม
เออใช่
ถ้าตัวเองไม่บู๊เองก็จะต้องไปอยู่ในสถานการณ์ที่คนอื่นเขาบู๊อย่างตอนนี้ก็คือสิงห์สี่แควอย่างเงี้ย
อ่า
อ
ค่ะ
อ๋อก็จะบูจะ
ืม
บู
มานั่งประชุมอยู่ที่ซอย
๊
อืม
ทองหล่ออย่างนี้ไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่มีไม่ค่อยไม่ค่อยค่ะก็จะบู๊ก็ต้องไปแบบร่วมรบกับเขานิดนึง
อืม
โบ
โบ
อะไร
วันนี้เรียบร้อยอีกแล้วอะ
มองหน้าฝนทำไมเชื่อแบบนั้นทำไมเมื่อกี้พี่พีเมื่อกี้โบมองอย่างเงี้ยโบมองอย่างเงี้ย
คุณผู้ชม
ลูกสาวคุณแม่น่ารัก
นี่จะชูมากคนนี้
แม่
จริง
แม่อีนี่เนี่ยหัวงูเข้ามาอย่างนี้เลยแม่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
สุดแม่
เดี๋ยวไปชิมคุกกี้ที่ร้านนะครับคุณแม่
แม่ เนี่ย
เชิญเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
จะบอกเลยว่าคุณผู้ชมสังเกตเวลาโบเนี่ยปลื้มใครนางเอกคนไหน
เออ
ครับครับ
จะนิ่งๆเงียบๆ
สลับที่กับโบ
เออเออเออไม่ได้เลย
อ่ะโบไปนั่งนู่น
ไม่ได้ไม่ได้เรานั่งมาแล้วมันผิดมันผิดที่ผิดที่
ไม่ครบเลย
ค่ะ
ละครหลายแนว
ไม่ดูอย่างนี้ยังไงก็ไม่เชื่อว่าไปบูได้อะมันหวานอะหวานหวาน
บูบูได้ ค่ะต้องต้องทำได้ก็เวลาแบบ
อ่า
เขาให้ทำอะไรมาก็นักแสดงเนาะก็ต้องทำได้
อ๋อนักแสดงต้องแบบสวมบทบาททำให้ได้
เล่นทุกบทบาทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
ตกลงชอบบทไหนบทบู๊บทร้ายบทหนังเอกหรืออะไรยังไง
โอ้ยถ้าชอบอันไหนเป็นพิเศษอะคะก็ <laughs> ทำอะไรกันทำไมอยู่ดีๆเงียบ
อยากจะให้รายการนี้มีอยู่สองคนนะ
เออ
ต้อง crop ตรงนี้ไปเลย
อ่ามาคุยถึงลิกาซายกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
คุณครับเมื่อไหร่จะลงมาหมดคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะเชิญไปชัดลึกชัดตื้นก่อนก็ได้นะเดี๋ยวจะให้คุยเรื่องอะไรเมื่อกี้
ชอบร้ายๆหรือชอบนางเอก
อ๋อ
มันพริ้วเลยอ่ะ
ชอบ character แบบไหนเพราะว่าดูแล้วน่ารัก
อืม ค่ะก็จริงๆแล้วแบบแบบไหนก็ได้เพราะเป็นนักแสดงใช่ไหมคะพี่โบก็ต้องแบบว่าไม่ว่าจะอะไรมาก็แล้วแต่เราก็ต้องทำได้หมดเนาะแล้วก็แบบยิ่งบทมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆยิ่งแตกต่างมากขึ้นเรื่อยๆมันก็ยิ่งเหมือน
ครับ อ่าใช่ ลองสวมบทบาทดีกว่ามาลองลองสมมติสมมติ
ท้าทายความสามารถ
ใครเป็นใครใครเป็นใคร
สมมติสมมติสมมติว่าอ่า
ค่ะค่ะ
เป็น
เราเป็นเราเป็นพระเอกแล้วแบบ
ค่ะ
ง้องอนกันง้องอนกัน
อ่า ค่ะ
เอาแบบ
อ่ะฝนพูดตามพี่นะ
ได้ได้ได้
ไอ้ป๋องไอ้ขี้ขโมย
ไอ้ป๋องไอ้ขี้ขโมย
เราไม่ได้เอาไปนะเอ็ม
เราเห็น
เอ็มเชื่อเราสิเราไม่ได้เอาไปเอ็ม
โอ๊ย ปากว่ามือถึงคุณแม่
แม่เอาแม่ยังอยู่อ่ะ
ให้แม่ไป
แม่
แม่
ไหนเล่า
อนุญาตให้แม่เอาขว้างขวดใส่มาเลยค่ะ
เออ
แล้ววันนี้เราให้คุณแม่
เราไม่ได้เอาไปนะเอ็มเราไม่ได้เอาไป
คุณแม่คุณแม่ได้ข่าวว่าเป็นนักกีฬายิงปืนใช่ไหมครับคุณแม่
ตอนแรกขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรเราไม่ได้เอาไปคืออะไรไม่ได้เอาอะไรไป
ไม่รู้ก็พูดไปเรื่อยแหละแต่มา
ต่อบทเรียกว่าต่อบท
โอเคโอเคแม่ดูน่ารัก
แต่อย่างละครเรื่องไหนที่สร้างชื่อให้ฝนมากที่สุด
อ๋อ
อ๋อ ค่ะก็คงจะเป็นนางฟ้าไซเบอร์ค่ะ เป็นเรื่องแรกเลยที่ฝนได้ทำงานกับเอ่อทางพี่กอบสุขแล้วก็ทางช่อง
อืม
สาม
ครับ
คือประมาณ สิบ สิบ กว่าปีแล้วค่ะสิบเอ็ดปีประมาณเนี้ยค่ะ
สิบกว่าปีแล้วเนอะ
แต่ฝนเล่นละครพี่กอบสุขประมาณพันเรื่องได้ยังอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นสมบัติ
ไม่ใช่ ไม่ถึง
เล่นละครพี่สุขเยอะมาก
เมธานีเหรอ
จริง
อะจริงๆ
ค่ะก็คือเหมือนฝนก็เป็นลูกพี่สุขแหละคือเข้ามาก็จาก
อืม
การที่พี่สุขพาเข้ามา แล้วก็ได้มาเซ็นสัญญากับช่อง สาม แล้วก็ได้อยู่กับช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็เลยเหมือนมีอะไรแล้วก็แบบพี่สุขก็เป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่พวกเราต้องถาม
อะไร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 คุณเจ๊
แซ่บมาก คุณนาฬิกาสายฟัง
อย่าระวังมันแตกเดี๋ยวมันแตก
คุณนาฬิกาสายต้องฟังนะเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องละครที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้
บอสนั่งคุย
ค่ะ
ใช่
กับนาฬิกาทรายแล้ว
ทำให้ต้อง
คุณคะ
วนเวียนเวียนวนไปป้ากับดาหลิงเก่าเข้าเข้าฉากด้วยกันบ่อยไหมอะไรยังไง
เออ โอ๊ยทำใจไม่ได้อะปวดทำใจไม่ได้เลย
พี่เอกพี่เอกพี่เบียร์ให้ผลตอบก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราค่อยพิจารณาคำตอบนั้นนะ
เอายังไม่ได้ตอบ
เจอกันเจอกันไหมเจอกันไหมต้อง
เชิญครับเชิญครับ
เจอค่ะกับพี่อาร์ตเจอไม่มีแต่ไม่มีปัญหานะคะ
เจอ คุยได้คุยสนุก
เพราะว่า ใช่มันก็เหมือนแบบเลิกกันแล้วมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเกลียดกันใช่ไหมคะก็คือเราก็ยังเป็นพี่น้องกันแหละ แต่ว่าแค่แค่ไม่ได้รักกันแบบแฟนแล้วแค่นั้นเอง
อืมอ่าแต่ว่าก็โอเคทำงานราบรื่นไม่ได้มีอะไร
ทำงานได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
โอ
การ
ใช
เคขอเชิญคุณอาร์ตมาเลยฮะ
่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีครับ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 
แม่ครับ
ใช่
อีโบอีโบแฝงตัวตลอด
แล้วแบบนี้หวานใจปัจจุบันเขาไม่หวั่นๆนะไม่ไปเจอละครมา
ค่ะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะก็ก็คือต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้คือไม่มีปัญหาอะไรเลย ชีวิตมีความสุขปกติดีแล้วพี่เขาก็เข้าใจ
ครับผม อืม happy ดี
เราเคยเจอหวานใจฝน
ค่ะ
จริงเปล่า
อ่าเคยนั่งกิน
เจอ
เป็นยังไง
เคยนั่งอ่ะนี่ไม่ได้อวด
สเปคต้องสเปค
เคยนั่งทานข้าวกับหวานใจฝน
ทรง
ค่ะ
และฝน
เออ
ค่ะ
แล้วพูดจริงเขาน่ารักจริงนะเขาทักเราก่อนนะย้อนครับสวัสดีว้าย
น่ารัก
ฉันอยากมอบนาฬิกาใจให้กับเขามากฝนถ่ายให้เขาหน่อยนะเขาน่ารักมากจริง
พี่
เขาน่ารักมากอัธยาศัยดี
เดี๋ยวไม่ต้องหยิบไปก็ได้
ฮะ
ฝนฝนเขาคือใครอ่ะ
เออ
เออ
ชื่อพี่เกิ้ลค่ะ
อีกอน
พี่ก้อน
เป็นคนนอกวงการใช่ไหมฮะ
พี่เกิ้ล นอกนอกวงการค่ะ
เขาน่ารักยังไงเขาน่ารักยังไง
ก็คือพี่เกิ้ลเป็นผู้ใหญ่อะค่ะค่อนข้างจะโตแล้วก็เหมือนกับเข้าใจชีวิตเข้าใจการทำงานของฝนอะไรอย่าง
อืม
แสดงว่า
เงี้ยค่ะ
อืม
อายุมากกว่าฝนด้วย
มากกว่าฝนห้าปีค่ะ
อืมแล้วฝนก็บอกว่าต้องเข้ากับที่บ้านได้ด้วยคุณแม่โอเคไหมคุณแม่ได้เจอยัง
เขาน่ารักเป็นเรื่องเป็นราวเนาะ คุณแม่รักมะ
โอเคค่ะโอเคมากก็คือพี่เกิ้ลต้องบอกเลยว่าเขาเป็นเหมือนแบบเวลาใครเจอฝนว่าถ้าผู้ใหญ่คนไหนเจอพี่เกิ้ลก็ต้องรักเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบน่ารักเป็นคนรู้จักกาลเทศะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีจริงๆ พี่กันได้ชิมคุกกี้ยัง
แน่นอนต้องชิมค่ะ <laughs> แน่นอนต้องได้
ตอนนี้พี่
น้ำลายไหล
ชิม
พี่เกิ้ลเบาหวานขึ้นตาแล้วค่ะตอนนี้
น้ำลายไหล
เพราะว่าชิมคุกกี้ทุกวัน
คุณคุกกี้ไม่หวาน
ไม่หวานความรัก
โบทำไมน้ำตาไหลอ่ะ
ไม่ถามเลยละ
หมดเวลาเบรกนี้แต่ว่าเบียร์มีอะไร
แต่ว่าก่อนจะเข้าเบรกตอนนี้เราไปฝึกภาษาอังกฤษ สามสิบ วินาทีเป๊ะกับ Food Fiat for Fun วันนี้มีคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อรายการของเรานะครับ ปากว่ามือถึงนะครับ lip กับ mouth แตกต่างกันยังไงครับ lip แปลว่าริมขอบนั่นเองนะครับ อย่างเช่น the lip of the bottle คือริมขอบขวดนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า the mouth of the bottle มันจะแปลว่าปากทางเข้าขวด อย่างเช่น the mouth of the soy ปากทางเข้าซอยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ และถ้าเกิดว่าใช้ lip ที่หมายความว่าปากคนเนี่ยต้องเติม s เสมอครับ อย่างเช่น read my lips อ่านปากดิฉันดูสิคะว่าพูดว่าอะไรอยู่อะไรประมาณนี้
เข้ามา
มาคุยกับแขกรับเชิญเราดีกว่าน้ำฝน
ค่ะ ค่ะ
เห็นว่าหวานมาตลอดทั้งรายการเขาบอกจริงๆเป็นคนขับรถเนี่ยอารมณ์ขึ้นนะด่ากราดทั้งท้องถนนเลยนะ
อืม ก็ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าแค่เป็นคนแบบ
โอ้โห
ใส่ใคร
ปกติเป็นคนใจเย็นทุกเรื่องเลยค่ะ
อ่า
แต่จะใจร้อนมากคือเวลาขับรถซึ่งไม่รู้เป็นอะไรเหมือน
อืม
ร้อน
ทำไม
กันอะ
ขนาดไหนเออเออ
ผู้หญิงต้องใจร้อนอ่ะไม่เข้าใจเวลาขับรถอ่ะ
ร้อนเหมือนประมาณว่าแบบเวลาใครมาใช่เวลาใครมาปาดหน้าเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เราต้องไปปาดหน้าคืนแล้วก็บีบแตรไล่อะไรแบบ
เราไม่ชอบคนเอาเปรียบอย่างนี้ปะ เป็นไหมอย่างนี้เป็นไหมขับรถแล้วหงุดหงิดไหม
ไม่พี่ใจเย็นมาก
เนี้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ด่าเหรอ
ไม่ด่าไม่เคยด่าใครอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่เขาเพิ่ง
ไม่จริงไม่โอ้โหโกหกตั้งแต่พูดเลยเนี่ย
เขา
ย้อนอะไรคือความจริงพูด
แท็กซี่ปาดก็มีอีกหลายมีอีกกี่คันคะมาเลย
โอ้
เรียกเพื่อนมาทั้งอู่เลยสิมาเนาะมาอยู่ในเลนนี้ได้หมดเลยนะเออ
โห เนี่ยนี่คือด่าเนี่ยด่าแล้ว
อะไรพอกันทีนะผู้ชายที่เวลาขับรถแล้วพอเห็นอะไรเรื่อยๆอยู่ข้างหน้าแล้วบอกผู้หญิงแน่ๆเลยพอ
เพราะว่าเรา อ๋อถูกต้องไม่จริง
พอปรากฏว่าเรื่อยๆไปก็เป็นลุงวัยหกสิบห้าก็ได้ไง
ขับรถใจร้อนไม่พอเป็น
เออ
เออ
คนขี้งอน
นี่
อ๋อเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ
อืม
สะบัดหน้าสะบัด
เรื่องอะไรที่งอนมัน
ชอบงอนเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างอย่างเช่นแบบเวลาเพื่อนจะชวนไปทานข้าวเงี้ยเราก็จะแบบเออที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่
หน้า
อืม
วันหนึ่งถ้าสมมติฝนบอกว่าฝนอยากไปทานร้านเนี้ยแล้วเพื่อนบอกโอ๊ยแต่อยากทานร้านนั้นก็จะแบบฉันไม่ไปแล้วกลับ
อ่ะ
อ๋อเหมือนเพื่อนไม่ตามใจ
บ้านงอนอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆถูกไหมแล้วก็ไม่ไปเลย
อ๋อ จริงๆแต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องขำอะค่ะทุกวันนี้เพื่อนก็เอามาล้อว่าแบบ
เอาไปล้อใช่ไหม
เป็นเรื่อง
อ๋อ
งอนกลับ
ขำ
พี่ใจน้อย
บ้านเลยเหรอ
งอนกลับบ้านแล้วงอนกลับบ้านไม่พอคือตอนนั้นนะมันยังไม่ได้มีไลน์ไม่ได้มีแบบอะไรมากอะค่ะ
อืม
ก็แบบเหมือนอัดเสียงใส่โทรศัพท์แล้วก็ส่งให้เพื่อนอะตอนนั้นแล้วก็บอกพูดพูดคำหยาบอะขอโทษ
ความในใจความ
เออ
อยากกินอันนี้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมพูดเป็นด้วยอ่ะ
ส่งให้เพื่อนอะแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นเพื่อนเอามา
งอนเพื่อน
คลิปก็ยังเก็บอยู่เลยใช่ไหม
เล่าเป็นเรื่องขำมาใช่เพื่อนก็มาเล่าว่าตลกอะ
เดี๋ยววันนี้เรามีเสียงคลิปนี้มาให้ฟังด้วยนะ
ไม่มีไม่มี
คุณคุณไม่ต้อง
ไม่งอนคนไม่เท่าไหร่นะเฟียสมีงอนน้องหมาด้วยนะ
อ๋อ
โอ้อะไรอ่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่หมาฝนขี้งอนไม่ใช่ฝนงอนหมา
อ๋ออ๋อ
อ่า
หมาเธอก็ขี้งอนเหมือนเธอไง
หมางอนฝน
รู้ได้ไงมันงอน
ใช่หมาก็เจ้าของเขา
เป็นยังไงอ่ะอาการ
รู้ก็
กัน
หมางอนคือยังไง
คือเหมือนแบบ เวลาจะฝนจะมีตัวโปรดของฝนตัวหนึ่งชื่อปุกตังค่ะ
อืม
เขาก็จะแบบเวลาฝนไปทำงานหลายๆวันอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีออกเช้าเลิกดึกออกเช้า
โอ้ชื่อดีจริง
อืม
เลิกดึกอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะเจอเขาน้อยมากพอเจอเขาปุ๊บก็ขึ้นบ้านนอนบ้างละอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้คุยไม่ได้เล่นกัน
แล้วเขางอนยังไงเขางอนยังไง
เขาก็จะแบบนั่งมองหน้าอย่างเงี้ยแล้วเวลาฝนเรียกเขาก็จะไม่มองหัน
ถอนหายใจไง
อุ้ยได้
สะบัด
เออ
หมางอนเป็นด้วยเนาะแล้วเรา
อย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย
ซึมซับเราไปอย่างเงี้ยเหรอ
งอมางอมา
งอถ้าเห็นอาการนี้คือรู้เลยว่างอว่างอนแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่จะรู้ว่างอนมากคือเอาเอาขาเนี่ยสองข้างอะติดพื้นนะคะแล้วก็เอาก้นโด่งๆอะแล้วก็มองหน้าเราอย่างเงี้ย
ว่างอน
โอ้
คืองอนอะ
ย
นี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
เออ ชิวาว่าค่ะแต่เป็นชิวาว่ายักษ์อะคืออ้วน
ชื่ออะไรนะ
ชิวาว่า
มากชื่อ
ปลูกตัง
พันธุ์ชิวาว่า
กระปุกตัง
อ๋อปลุกตังเรียกปลุก
ปุก
ตัง
ตังนี่หมาบ้านพี่อย่าชื่อปึกเตียนนะตัวหนึ่งอะ
ตังใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นปลา
ไม่ฟัง
เปียก
ปึกเตียนอยู่หน้าคอนโดนะ
ฟังดูไม่น่ารักเลยไม่น่าเล่นด้วยเลย
ไม่แล้วตกลง character ของฝนจริงๆเป็นคนยังไงเป็นคนเรียบร้อยหรือเป็นคน
ไม่เรียบร้อยค่ะเป็นคนแบบสนุกสนานเนี่ยแหละก็คือแต่ว่าฝนรู้สึกว่าเวลาฝนอยู่กับผู้ใหญ่เหมือนเราก็รู้จักกาลเทศะเน
อืม
อืมอืม
อะแต่เวลาอยู่กับเพื่อนๆเราก็โอ้ยสนุกสนานเต็มที่บ้าบอ
หรือว่าเขาสวมบทบาทไงคือเขาเป็นนางเอกก็คือ
อืม
อ่าติดติด
คนชินตาว่าเอาชีวิตจริงเขาก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริงได้เหมือนกันไม่ได้ว่าเป็นนางเอกตลอดใช่ไหม
อืม สนุกเนี่ยเนี่ยฝนก็เป็นคนแบบเนี้ยค่ะก็คือคุยกับพี่ๆคุยกับเพื่อนแบบเนี้ย
เห็นไหม พี่เข้าใจปัญหานี้เลยว่าพี่อาจจะได้
เออ
อืม
รับบทที่เป็นแบบกระโปงกระป๊าบอยู่ตลอดใช่ไหมพี่เรียบร้อยมาก
อืม
เฮ้ยจะยกมือไหว้เลยเหรอ
อยากจะคอร์สไม่รู้จะคอร์สคอร์สตั้งแต่หัวจรดเท้า
นางอะไรจะด่า นางกำลังจะด่า
เรียบร้อยตรงไหน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะ มีช่วงขยี้แขกด้วย
จะขยี้แล้วเหรอ
อ่า
จัดเต็มเลยดีกว่า
ค่ะ
และนี่คือช่วง
เอกกี้
ขยี้
ขยี้
แข
แขก
ก
อ๋อถ่ายมือซ้ายออกไป
เกลียดท่าเหมือนกันนะ
ขยี้ค่ะ
อ่า
ข่าวช่วงไหน
อ่า
แล้วก็ รุนแรงทำให้
อ่า
ค่ะ
เสียใจ
อ่า
ฝนหันไปดูป้ายสิว่าฝนจะต้องตอบขนาด
มันมีอะไรบ้าง
ฝนจะต้องหมุนก่อนตก
ไหนอะ
โอ้โห
ถ้าตกที่ตอบ
เปอร์เซ็นต์ของการตอบของฝน
เหรอ
ใช่ ถ้าหมุนป้ายตกที่ตอบฝนต้องตอบ แต่ถ้าเกิดว่าตกที่ถามกลับฝนก็ต้องตอบไปดี
เอาให้เอาให้ลงอันนี้ให้ได้
ใช่ หนึ่งรอบ
หนึ่งสองสาม
เป็นวงล้อที่แบบว่า
อีโบแล้วครับเฟือง
ตอบเลยได้ไหมตั้งแต่แรก
ไม่งั้นลงวัดแล้วนะ
ใครทำขอให้ตายอย่างทรมาน
ไม่ได้ใช่กันทำไม
อ่าน้ำ
มา
ค่ะปุ๊บปุ๊บ
ฝนตอบหน่อย
ฝนตอบหน่อยข่าวช่วงไหนที่ทำให้แบบ
ปุ๊บปุ๊บ ก็
รุนแรง
รู้สึกเออ
ก็มีอยู่อันเดียวแหละที่รุนแรงที่สุดในชีวิตฝนอะไรเงี้ยก็แบบช่วงช่วงเลิกกับแฟนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ต่อหน้าใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วก็มันก็มีข่าวนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยซึ่ง ก็ก็หนักที่สุดแล้วนะ
ครับ
อืม
เพราะว่าคือแบบเกิดมาก็เพิ่งครั้งแรกที่เคยอกหักในชีวิตอะ
อืม
อืม
ก็แบบพร้อมไปเลยอะตอนนั้นอะ
โอ้ยตอนนั้นเราเราให้กำลังใจตัวเองไงหรือว่ามีใครคอยดูแลเรา
อืม
โอ้ยทุกคนข้างๆอะค่ะรอบข้างให้กำลังใจหมดเลยไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนอะไรเงี้ยแต่ช่วงนั้นมันดีมากเลยนะมันเหมือนแบบทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วใครบ้างที่เวลาเราเป็นทุกข์เรา
รักเราเนาะ
อืมอืม
ไม่มีความสุขแล้วอยู่กับเรา
อืม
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 เนี่ยมันทำให้แบบบางครั้งช่วงที่มันวิกฤตอะค่ะมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เห็นว่าใครรักเรา
อืม
มิตรแท้มิตร
จริงๆ
อืม
แท้
ใช่ใช่
ไม่แล้วโดยเฉพาะไอ้พวกนักเลงคีย์บอร์ดที่ชอบแบบโจมตีพวกดารา
อืม
ใช้เยอะเลยครับ
ศิลปินอะไรเงี้ย
จริงจริง
คิดว่าเขาไม่มีหัวใจนี่แบบบ้าบอมากนะฮะมีอะไรอยากจะฝากถึงคนเหล่านี้บ้างหรือเปล่า
ค่ะ ก็จริงๆอะฝนห้ามใครให้มาแบบให้หรือแบบให้ใครมารักหรือห้ามไม่ให้เขามารักเราอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ครับ
คือฝนเชื่อว่าทุกคนบนโลกเนี้ยเกิดมาต้องมีคนรักแล้วก็มีคนเกลียดเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราก็แค่ทำของเราให้มีความสุขใช้ชีวิตของเราให้มีความสุขแล้วก็
อืม
ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
ใช่
แล้วก็ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงเนี่ยเรารู้ตัวเราเองดีที่สุดแล้วก็คนรอบข้างเราอะเขาก็ รู้แล้วก็รักเราเสมอเพราะฉะนั้นเราก็แคร์แต่คนที่เขารักเราก็พอ
เอ๊ะ
โอ้
บราโวบราโว
กำลังใจที่ดีจากคุณแม่เลยนะ
เรื่องราวที่ผ่านมาใช่เรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของฝนมันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เขา
ค่ะ
อืมอืม
แข็งแกร่งขึ้น
ค่ะ
ใช่
ครับวันนี้ต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเราด้วยนะครับน้อง
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ฝนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอับคุณ
บ
ผม
ค่ะ
ขอบคุณสถานที่ด้วยโรงแรมบีทโฮเทลด้วยนะคร
คัรับผมเดี๋ยวปิดรายการด้วยท่าปากว่ามือถึงนะครับฝน
บ
อย่างนี้เหรอคะ
มือถึงตัวเองนะไม่ใช่ถึงคนอื่น
ใช่ ปากว่าแต่ว่ามือต้องมาโดนที่ที่เอวเรา
แต่ปกตินะถ้าเป็นแขกผู้ชายนะไม่สอน
เออ
ทำเป๊ะป๊าป๊าเลยไป
ไป
อ่า
ไม่สอน
เลยปล่อย
มันมันไม่
แต่ถ้าเป็นแขกผู้หญิง
ผ่าน
น่าดูมันไม่ค่อยน่าดูนะฮะ
โอเคค่ะ
แต่ต้องทำท่าไงทำท่าไง
ปากว่ามือถึง
มือถือโอเค
ติดตามตอนต่อไปได้ใหม่นะฮะทุกวันเสาร์เก้าโมงเช้าช่อง สาม เอส ดี นะครับผมกับรายการ
ค่ะ
ปากว่ามือถึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณฝนด้วยครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ฝนเอาคุกกี้มาให้ชิมเปล่าวะ
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาทีหลังได้ไหมคะคือตอนนี้มัน
ฝนไม่กินมาการส่งทีหลัง
มันมันผลิตไม่ทันจริงๆเพราะว่าพอดี
โอ้แสดงว่าขายดี
โอ้โห
ขายดีขายดีค่ะเดี๋ยวไว้ส่งมาให้ชิม
คืออ้วนสีมีอย่างงี้ไม่เคยผลิตไม่ทันไหมหรือกองเหลือไว้ที่บ้าน
คือ กลัวอ้นสีก็ผลิตไม่ทันเลยเพราะว่ารับวันละห้าออเดอร์เท่านั้นน่ะคือแบบบางทีมันเกินสิบออเดอร์ปั๊บแม่จะช็อกแม่ช็อก
เครียดใช่ไหมเครียด
เนาะ
ช็อกน้ำช็อกน้
ส่งได้บ้าน
แม่ช็อก
ำ
เดียว
แม่ช็อกไม่พอมอไซค์ช็อกว่าส่งเกินห้าที่มอไซค์ไปไม่เป็นแล้วนะ
ช็อกน้ำ